ดีค่ะ Nissan Frontier King Cab นะคะ รถกระบะมือ 2 ปี 05 แท้ค่ะ รถบ้านแท้ๆนะคะ มือเดียวป้ายแดงค่ะพวงมาลัย power เดิมๆนะคะ กระจกเป็นไฟฟ้าปรับข้างไฟฟ้านะคะ ใช้งานได้ครบปกติ ใช้งานได้แบบสมบูรณ์เลยนะคะ เพราะทางด้านผู้ขายได้เก็บงานมาเกือบทั้งหมดแล้วค่ะ รถสวยพร้อมใช้นะคะ เชื้อเพลิงเป็นดีเซลค่ะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ หาไปใช้งานแบบไม่ผิดหวังต้องคันนี้เลยค่ะทุกท่าน เปิดขายที่ราคา 125,000 บาท เจ้าของต้องการขายเงินสดอย่างเดียวนะคะ และได้แจ้งไว้ด้วยค่ะว่างดต่อหนักนะคะ รถบ้านแท้ค่ะ โครงสร้างเดิมๆ ไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วม เครื่องยนต์ 2,700 ซีซีดีเซล ไม่มีไอ ไม่มีเยิ้มนะคะ เกียร์ธรรมดาค่ะ เข้านิ่มเข้าชิดภายในสวยมากค่ะทุกท่าน คอนโซลสวยๆ เดิมๆนะคะ ลายไม้สีเบจไม่มีแตกหักค่ะ เบาะหนังหุ้มใหม่ลายเดิม สีเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีรอยฉีกขาดค่ะ สวยกว้างนั่งสบายใช้งานได้แบบเต็มพื้นที่นะคะ ดูคันหน้ากันนะคะ ดูห้องเครื่องนะคะ 2,700 ซีซีดีเซล เดิมๆค่ะ สวยๆ ไม่หยดไม่เยิ้มนะคะ คัสซีสวยค่ะ แบบเดิมๆ ไม่มีผุไม่มีดาม สีสันรอบคันดูดีนะคะ ยังเงางามค่ะ ถึงจะมีริ้วรอยบ้างก็เล็กน้อยนิดๆหน่อยๆนะคะ เรียกกันได้ว่า 99%นะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ เจ้าของเดิมดูแลไว้เป็นอย่างดีค่ะ คู่มือ book service แบบอยู่ครบเลยนะคะ อายุขนาดนี้แล้วนะคะ ยังเก็บไว้ครบสมบูรณ์สวยขนาดนี้เลยทีเดียวค่ะ ได้ไปก็ไม่ผิดหวังกันเลยทีเดียวนะคะ ภาษีพรบปี 67 ค่ะ ปีหน้านะคะ ใช้งานกันเต็มๆปีไปเลยค่ะ ราคา 125,000 บาท ขายเงินสดงดต่อหนัก สนใจติดต่อสอบถามและไปดูไปทดลองขับก่อนได้นะคะ เบอร์โทรผู้ขายใส่ไว้ใต้คลิปเรียบร้อยค่ะ นัดหมายล่วงหน้าก่อนเข้าไปรับชมไปทดลองขับนะคะ เพื่อประกอบการตัดสินใจที่ดีสำหรับวันนี้แอดมินลาไปก่อนนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ